Gladiator เมื่อปี 2000 ต้องบอกว่านี่คือหนังแอคชั่น history ระดับตำนาน ที่ยังคงตราตรึงจิตใจคนดูมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่การแสดงที่เข้มข้น เนื้อเรื่องที่สะเทือนอารมณ์ และฉากประลองที่สุดแสนอลังการ ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังประวัติศาสตร์ที่ยกระดับหนังแนวนี้ขึ้นไปอีกหลายขั้น เรื่องราวของ Gladiator เริ่มจากแม็กซิมัส เดซิมัส เมลิเดียส นายพลคนเก่งแห่งโรมัน รับบทโดย RussellCrowe ซึ่งได้ฝากฝีมือการแสดงขั้นสุดยอดจนคว้าออสการ์มาได้ แม็กซิมัสเป็นคนสนิทที่จักรพรรดิมาคัส ออเรลิอัสไว้ใจ และตั้งใจจะให้เขาเป็นผู้สืบทอดอำนาจแทนลูกชายของตัวเอง เพื่อเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน แต่พอคอมโมดัส ลูกชายของจักรพรรดิรู้เข้าก็ไม่ยอม จึงทำการคอตกพ่อของตัวเองเพื่อขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็ทำการไล่ล่าสังหารแม็กซิมัสที่ซื่อสัตย์ต่อจักรพรรดิองค์เก่าและต่อต้านการขึ้นครองอำนาจของตน ทุกคนในครอบครัวของแม็กซิมัสถูกกำจัด เขาเป็นคนเดียวที่เคยมีทุกอย่างทั้งครอบครัว เกียรติยศและอำนาจ แต่ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น ความสูญเสียนี้เองทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่ไร้ซึ่งความกลัวทำให้เขากลายเป็นคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อการล้างแค้นเพียงอย่างเดียว ซึ่งในสมัยนั้นการต่อสู้ในโคลอสเซียม ถือเป็นความบันเทิงของคนโรมัน จากนักรบกลายเป็นทาส จากทาสกลายเป็นนักสู้ เขาไต่เต้าจนกลายเป็น Gladiator จนได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วไป แม็กซิมัสได้แสดงฝีมือและความกล้าหาญทำให้ผู้ชมหลงรักในตัวเขา ซึ่งตรงกันข้ามกับคอมโมดัสที่กำลังเป็นจักรพรรดิที่ไม่เป็นการยอมรับ สิ่งที่ทำให้ Gladiator เป็นมากกว่าหนังแอคชั่นก็คือ การผสมผสานระหว่างแอคชั่นที่ดุดัน กับเนื้อหาดราม่าที่กินใจ อีกจุดหนึ่งที่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากๆก็คือ ความอลังการของฉากและความสมจริง ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ในโคลอสเซียม หรือการใส่ใจรายละเอียดต่างๆ ในประวัติศาสตร์โรมัน นอกจากนี้ jaoquinphoenix ก็ถ่ายทอดความเห็นแก่ตัวและความกระหายอำนาจได้ถึงแก่น ถ้าสหายชอบหนังแอคชั่นที่มีฉากปะทะกันดุเดือด สอดแทรกอารมณ์ดราม่าหนักๆ และบทที่สะเทือนอารมณ์ นี่คือหนังที่ห้ามพลาด อย่าลืมกดหัวใจให้เราด้วย ถ้าคุณชื่นชอบในการชมภาพยนตร์ เราเป็นสหายกัน